เฮ้ยดูนี่มันติดได้ด้วยนี่ นี่ตรงนี้
มันดันใหม่ครับอืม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 
นี่มันถอดโล่แล้วนี่ นี่โล่
โอ้แขนกูดหุ่นยนต์แขนขาด
ไม่ใช่อันนี้มัน อันนี้มันแขนสั้นต่างหาก
ไหนดูสิ
อันนี้มันแขนสั้นแต่อันนี้มันโล่มันถอดได้
ให้พ่อดู ให้พ่อดูใกล้ๆสิไหนแขนสั้นไง
นี่ไงแขนมันสั้นเนี่ย
ดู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 ประกอบฉาก
นี่ไงแขนมัน
รู้สึกว่า โอ้โหเต้นเละเลยนะ
นี่ไงแขนมันสั้นตรงนะ
เสื้อปูนี่ว่ะ
เนี่ยแขนมันสั้น
อ่าดูสิมาดูมาดูสิมาดูสิเหมือนเหมือนแบบไหม น้องมาร์คต่อเองใช่ไหมครับ
ครับนี่
โอ้เหมือนเดะเลยอ่ะ
เหมือน
โอ้โตขึ้นเป็นวิศวกรหุ่นยนต์ได้เลยเนี่ย ที่น้องมาร์คบอกจะเป็นหุ่นวิศวกรหุ่นยนต์เหรอครับ จริงเหรอลูก มันต้องเรียนเลขให้เก่งๆนะ
จึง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 
เออ
จึงจึงจึง
เออ อุ้ย
สายอิสยาจะตัวตีดีตัวเล็ก
อืม อืม
หัวหน้ายังเหลือสามตัวอยู่อะ
ข้างหลังมันเป็นแบบนี้
เจ็ด หัวหน้า มาเดินใหม่อีกแล้ว
เอ๊ะ เดินไหม
ยาจริงจริง
เอือ
จริงจริงตลอด
โอ้
ตัวที่ไร
อื
กัดตะกี้ได้ให้หมด
โอ้ย
หุ่นยนต์กินข้าวน้อยปะขาไม่ค่อยแข็งแรง
ปัจจุบันนี้
หืม
ไม่ใช่นี่มันเลโก้ ตัวมันหนักมันก็จะเลยจะล้มอ่ะ
เลโก้มันกินข้าวกับอะไรลูก
ไม่ใช่เลโก้มันกินข้าวไม่ได้
แล้วมันกินอะไรครับ
มันกิน
นี่ไง กินนมช็อกโกแลตกินนมช็อกโกแลตนี่
อร่อย
กินนมช็อกโกแลต